สวัสดีจ้า มาเบิ่งผลผลิตเริ่มเก็บแล้วจ้า ตอนนี้ผักกาดขาวเด้อพี่น้อง นี่ตัดให้ลูกสาว ยังเหลือเพียบเลยจ้ะ บักถั่วฝักยาวก็ได้เก็บแล้ว ตอนนี้ตัดไปเคิ่งแปลงจ้ะ พู้น เหลืออีกอยู่เคิ่งหนึ่ง แล้วก็บักเขือเทศก็ยังบ่สุกจ้ะพี่น้อง ตัวนี้ดอกอิหยัง บรอกโคลีบ่ วันนี้เก็บผักให้ลูกสาว ผักกาดขาว ผักน่ะเหลือเพียบเลยพี่น้องเอ้ย ปล่อยเป็นดอก บักเขือเทศก็ยังบ่สุก งามงาม นี่ ยังบ่สุกจ้ะ หนาวมาแล้ว กำลังเริ่มทยอยสุก เป็นหน่วยเพียบอยู่ ต้นนี้ต้นบัวหิมะ หมู่ให้มาตัดใบถิ่ม แตกยอดออกสูงงาม แล้วก็มีบักถั่วฝักยาวของฟิน ก็เก็บให้ลูกสาวนำแล้วจ้ะ นี่เหลือเพียบเลยที่ยังบ่ได้เก็บ จ่งไว้ตำส้มเจ้าของ แล้วก็บักเขือเทศ อีกแปลงหนึ่งที่เก็บให้ลูกสาวแล้ว บักเขือเทศกำลังสิสุกจ้ะ สุกเก็บกินไปเรื่อยๆ แปลงนี้บักถั่วคือกัน เก็บให้ลูกสาวไปแล้วจ้ะ ยังเหลือพวกน้อยๆ เต็มเลยพี่น้องเอ้ย หนาวก็มาละ จักสิได้กินบ่ บักบวบปลูกก็บ่ได้กิน ได้แต่มะเขือเทศ ผักอีตู่ ก็สิได้ตัดให้ลูกสาวมื้อนี้จ้ะ สะระแหน่งามแฮง บักเขือเทศทางในก็เพียบอยู่ บักถั่วฝักยาว หนาวก็มาแล้ว ต้องรีบเก็บแล้วจ้า ตอนนี้เตรียมแปลงผักไว้ เตรียมแปลงผักไว้ จะปลูกกระเทียมทิ้งไว้นะจ๊ะ ยังบ่เสร็จเลยพี่น้องเอ้ย ฮกมุ่นอุ่ยปุยอยู่ ต้นผลไม้ พ้อกันใหม่คลิปหน้าจ้า